สัตว์สยองจากป่าดำ โดยฝีมือการประพันธ์ของร้อยหนาม ตอนที่สอง ลมแดดร้อนระอุพัดพาใบไม้แห้งปลิวว่อนธุลีดินคลุ้งกระจายใบไม้แห้งใบหนึ่งถูกสายลมพัดพาลอยเคว้งคว้างมาจนถึงใบหน้าของธงแต่ยังไม่ทันได้สัมผัสใบหน้าอันคมเข้มของเขาใบไม้แห้งใบนั้นก็ถูกมืออันเข้มแข็งและว่องไวของธงยื่นวบออกมาคว้าเอาไว้เสียก่อน คมจ้องมองปฏิกิริยาของเพื่อนรักจ้องมองใบไม้แห้งที่อยู่ในมือ เนิ่นนานแล้วก็ยิ้มเป็นรอยยิ้มที่อบอุ่นเป็นรอยยิ้มที่ปลอบประโลมและให้กำลังใจแต่ธงกลับไม่ได้มองใบหน้าของคมสายตาของเขาจับจ้องมองใบไม้แห้งในมือของตนด้วยแววตาถมึงทึงแข็งกร้าว จากนั้นมือที่ทรงพลังของเขาก็กำแน่นบีบใบไม้แห้งในมือเค้นไปมาจนเป็นผงละเอียดแล้วก็ปลดปล่อยให้ล่องลอยไปตามกระแสลม จากนั้นจึงแค่นเสียงรอดไล่ฟันออกมาอย่างดุดัน ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรไร้กาจสักเพียงไหนข้าสาบานว่าจะจัดการกับมันให้แหลกลานเหมือนกับใบไม้แห้งใบนี้แหละ อาทิตย์อัสดง คมนั่งอยู่บนแคร่ไม้ที่หน้าบ้านของเขาเองแคร่ไม้ตัวนี้เป็นตัวเดียวกันกับที่เขานั่งคุยกับธงเมื่อตอนกลางวันก่อนที่จะพากันออกเดินทางไปที่บ้านของผู้ใหญ่แสง คมกำลังสารวนใจจดใจจ่ออยู่กับการทำความสะอาดปืนลูกซองคู่มือทุกครั้งก่อนที่คมจะเข้าป่าล่าสัตว์เขาจะทุ่มเทเวลาเป็นอย่างมากในการทำความสะอาดปืนดุจดังว่ามันคือแขนขาอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายเป็นชีวิตของเขาเลยทีเดียว นั่นย่อมสมเหตุสมผล เนื่องจาก ปืนคู่มือเป็นเครื่องมือที่ใช้ปลดชีวิตสัตว์ป่าเพื่อนำมาเป็นอาหารในการดำรงชีพอีกทั้งยังมีประโยชน์ในการป้องกันพยันตรายที่กลายกล้ำรุกราน เนื่องจากพงไพรที่กว้างใหญ่รกทึบนั้นแฝงเร้นไปด้วยอันตรายนานับประการที่สามารถปลิดชีวิตพรานป่ามือฉมังทุกคนได้ในทุกโอกาส และเหตุผลอีกประการของคมที่ยอมเสียเวลาในการขัดทำความสะอาดปืนเป็นเวลาเนิ่นนานนั่นก็คือเขาคิดว่าการกระทำเช่นนี้คล้ายเป็นการฝึกสมาธิในแนวทางหนึ่งเป็นการฝึกจิตใจให้แน่วนิ่งมั่นคงและเข้มแข็งได้เป็นอย่างดี ดวงตะวันค่อยๆลาลับไปพร้อมๆกับลำแสงสุดท้าย ความมืดมิดแห่งรัตติกาลเริ่มคืบคลานคลี่คลุมพื้นพระสุธาอย่างช้าๆจนกระทั่งในที่สุดม่านราตรีคลานคลี่คลุมจนมืดมิดซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่คมประกอบปืนคู่มือเสร็จเรียบร้อย และพร้อมใช้งาน พร้อมสับทุกเวลา คมยกปืนขึ้นเล็งไปทางเบื้องหน้าตรงความมืดมนทางหน้าบ้านผ่านท้ายปืนกดแนบอยู่ที่ร่องไหล่สนิทแน่นเนิ่นนานผ่านพ้น มือที่ถือปืนยังไม่เกิดอาการสั่นไหวซึ่งประจักษ์ชัดว่าสองมือของชายหนุ่มยังมั่นคงยิ่งนัก ปืนกระบอกนี้มือคู่นี้เคยปลิดชีวิตสัตว์ใหญ่น้อยมามากมายสุดคณานับ เขาติดตามพ่อซึ่งเป็นพรานป่ามือฉมังในสมัยนั้นเข้าป่าล่าสัตว์ตั้งแต่เล็กประสบการณ์ในพงไพรหล่อหลอมให้เขาแกร่งกร้าวขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับวัยที่เติบโต แต่น่าเสียดายที่พ่อของเขาจบชีวิตลงเมื่อหลายปีก่อนด้วยพิษร้ายจากไข้ป่า เขากับธงเข้าป่าล่าสัตว์ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กซึ่งพ่อของเขาได้มอบความรักใคร่เอ็นดูธงเสมือนลูกในไส้จึงประสิทธิ์ประสาทสรรพวิชาต่างๆให้กับเขาและธงจนหมดสิ้นโดยไม่มีการอำพรางและลำเอียงแต่อย่างใด ความผูกพันระหว่างเขากับธงจึงมีมากกว่าเพื่อนยิ่งกว่าพี่น้องมากเสียจนไม่อาจมีคำใดที่จะสามารถบรรยายความผูกพันระหว่างเขากับธงได้ คมวางปืนลูกซองลงบนแคร่ไม้ข้างกายอย่างบรรจงในตาคมกล้าแวววาวเมื่อมองฝ่าความมืดไปอย่างไร้จุดหมาย ในห้วงสมองครุ่นคิดถึงเรื่องราวหลากหลายต่างๆนานามือขวาควานไปรอบๆกายโดยไม่รู้สึกจนกระทั่งคลำพบวัตถุบางอย่างจึงคว้าขึ้นมากระชับแน่นอยู่ในมือที่มั่นคง มันเป็นมีดสั้น มีดสั้นที่ด้ามจับกระชับมือสร้างจากเนื้อไม้แข็งสีดำสนิทส่วนฝักสร้างจากงาช้างแกะสลักเป็นลวดลายโบราณสีขาวอมเหลืองตัดจากด้ามที่จับที่เป็นสีดำสนิทโดยสิ้นเชิง คมเพ่งมองมีดสั้นที่อยู่ในมืออย่างเลื่อนลอย มีดสั้นเล่มนี้เป็นมีดสั้นลงอาคมของพรานคุ้ม ซึ่งก็คือพ่อของเขาตกทอดมาแต่ครั้งบรรพบุรุษ เดิมทีมีอยู่สองเล่มซึ่งมีลักษณะเดียวกันไม่ผิดเพี้ยนเล่มหนึ่งอยู่ในมือของคมเวลานี้ส่วนอีกเล่มหนึ่งพ่อของเขามอบให้กับธงซึ่งพรานคุ้มรักเสมือนบุตรชายอีกคนเพื่อเอาไว้ป้องกันตัว มีดสั้นลงอาคมลงอักขระภาษาเขมรที่ใบมีดทำให้ดูน่าเกรงขามมีอิทธิฤทธิ์ในการกำราบภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายทำลายล้างอาถรรพ์ชั่วร้ายทั้งปวงซึ่งคมและธงจะนำติดตัวอยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัยที่อาจจะเกิดขึ้น สำหรับคมนั้นแม้ว่าเขาจะพกมีดสั้นเล่มนี้ติดตัวอยู่เสมอแต่โอกาสที่จะดึงออกมาจากฝักนั้นมีน้อยครั้งมากเนื่องเพราะสรรพวิชาทั้งมวลที่พรานคุ้มข้อของเขาถ่ายทอดให้นั้นเพียงพอที่เขาจะเอาตัวรอดได้อย่างสบายโดยไม่ต้องพึ่งพามีดสั้นลงอาคมเล่มนี้ คมทำท่าจะดึงมีดสั้นลงอาคมออกจากฝักงาช้างแต่แล้วจึงตัดสินใจในบัดดลเสียบมีดเอาไว้ที่เอว จากนั้นก็คว้าปืนลูกซองคู่มือที่วางอยู่ข้างกายเดินหายเข้าไปในความมืดมิดแห่งรัตติกาล เงาร่างของคมค่อยๆกลืนหายไปในความมืดมิด ความมืดคล้ายสัตว์ร้ายจากอเวจีที่กลืนกินร่างของเขาทีละน้อยจนเลือนลับไปในที่สุด เดือนทอแสงนวลดาวเปล่งประกายเจิดจรัสรัตติกาลเริ่มกลายมาอีกครา แต่ในเวลานี้รัตติกาลเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เดือนเสี้ยวเริ่มพังงาดบนผืนฟ้ามืดมิดทอแสงนวลอารามในตา รัตติกาลยังไม่ดึกสงัดแต่คนกลับเมาไม้มากแล้ว เท่าแจ่มชายชรากรอกเหล้าเมาไม้ตั้งแต่บ่ายล่วงเลยจนกระทั่งหัวค่ำที่บ้านของเท่าเชิดเพื่อนคู่หูวัยเดียวกันที่คบหากันมาตั้งแต่รุ่นหนุ่มดื่มเหล้ากันมาตั้งแต่หนุ่มๆจนกระทั่งถึงวัยชราใกล้จะนอนลงตาแจ่มกับเท่าเชิดยังไม่ยอมแยกจากกันอีกทั้งยังไม่ยอมเลิกดื่มเหล้า ตรงกันข้ามวัยชราเช่นคนทั้งสองเวลาว่างย่อมมีมากมายเหลือล้นเมื่อมีเวลาว่างก็จะจมอยู่ในความคิดยึดติดอยู่แต่กับความหลังครั้งอดีตหมกมุ่นอยู่กับความเปลี่ยวเหงา สิ่งเดียวที่ทั้งสองพอจะนำมาบำบัดความเปลี่ยวเหงาได้ก็คือเหล้า เหล้าดีกรีแรงยิ่งดื่มยิ่งเมาไม้หลังจากหมดขวดที่สามก็เป็นเวลาค่ำมืดแกจึงเดินทางกลับมาเพื่อสลบสลายที่บ้านไม้เก่าๆผุๆของแก เท่าเชิดแกเป็นสัปเหร่อบ้านของแกจึงอยู่ท้ายวัดติดกับป่าช้าแต่บ้านของเท่าแจ่มอยู่ทางท้ายหมู่บ้านซึ่งระยะทางห่างไกลกันพอสมควร เส้นทางที่เท่าแจ่มต้องเดินคือแนวชายป่าทางท้ายหมู่บ้าน มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเรียงรายค่อนข้างหนาทึบ แต่เนื่องจากเป็นเส้นทางที่มีผู้คนสัญจรไปมาอยู่เป็นนิจจึงกลายเป็นถนนเส้นเล็กๆไปโดยปริยาย สองฝากข้างทางริมถนนเส้นเล็กๆนั้นปกคลุมเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ทั้งพงหญ้าและวัชพืชปกคลุมจนรกครึ้มบรรยากาศวังเวงสงัดเงียบนอกจากเสียงริ่งรีดเรไรขับขานเสียงนกกลางคืนกรีดร้องแล้วแทบจะไม่ได้ยินซุ้มเสียงอื่นใดอีกเลยชายชราเดินย่ำโซเซไม่มั่นคง หลายครั้งที่แกเกือบทรุดล้มลงแต่สองมือยังพยุงไขว่คว้าต้นไม้ใหญ่เอาไว้ได้แต่ฝีเท้าที่สวนเซเนื่องจากพิษเหล้าดีกรีแรงทำให้แกเดินออกห่างถนนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหายไปในพงหญ้ารกทึบข้างทาง เดือนดาวที่ทอประกายอยู่บนผืนนภามืดมิดคล้ายหมุนวนอยู่เหนือศีรษะของแก พื้นพระสุธาที่มั่นคงคล้ายโยกคลอนจนร่างของชายชราสวนเซไปมา ในที่สุดเมื่อแกไม่สามารถต้านทานอาการมึนเมาจึงล้มลงนอนสลบสลายอยู่ในพงหญ้าที่หนาทึบ ยิ่งดึกสงัดสายลมยิ่งโชยพัดแรงขึ้นหอบไอเย็นแผ่ซ่านกระจายพัดพายอดไม้ใบหญ้าไหวเอ็นลูกไปตามแรงลมน้ำค้างเย็นเยียบ หยาดหยดพร่างพรมชโลมร่างของชายชราจนชุ่มโชก จากนั้นแกพลันสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความหนาวเหน็บและงัวเงีย ชายชราไม่ล่วงรู้ว่าเวลาผ่านไปเนิ่นนานเพียงใดแต่รอบกายยังคงสงบเงียบงันเฉกเช่นเดิม แสงจันทร์เสี้ยวสาดทอประกายเพียงพอให้มองเห็นความเป็นไปรอบกายได้อย่างสลัวเลือนราง เฒ่าแจ่มสะบัดศีรษะไปมาเพื่อขับไล่ความงัวเงียและมึนเมาที่ยังค้างค้างอยู่ในร่างกายจากนั้นแกจึงเหลียวมองไปรอบตัวอย่างงุนงงเล็กน้อยต่อสภาพแวดล้อมที่พบเห็น และลำดับความคิดอย่างช้าๆอยู่ในใจถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมด ไม่นานนักแกก็ขยับกายหมายจะลุกขึ้นเพื่อเดินทางต่อไปให้ถึงจุดหมาย แต่เมื่อสายตาพลันเหม่อมองออกไปทางถนนตรงทางเดินเล็กๆแกถึงกับชะงักร่างค้างคาเพ่งมองตาแทบถลนด้วยความพิศวงหวาดหวั่นขวัญผวา ร่างของชายหนุ่มที่แบกปืนลูกซองยาวเดินมาบนถนนช้าๆทีละก้าวแต่ทุกก้าวล้วนมั่นคงหนักแน่นไม่ได้หยุดยั้งร่างสูงโปร่งใบหน้าคมเข้มในตาคมวาวราวกับเหยี่ยวฉกรรจ์คิ้วหนาเข้มย่นเข้าหาจนแทบจรดกันคล้ายกำลังจมอยู่ในภวังค์ครุ่นคิด แม้ว่าเฒ่าแจ่มจะไม่เห็นใบหน้าของชายที่แบกปืนอยู่ในขณะนี้อย่างชัดเจนแต่ถึงอย่างไรเฒ่าแจ่มก็จดจำได้เป็นอย่างดีว่าคนคนนี้ก็คือคมพรานหนุ่มมือฉมังแห่งหมู่บ้านดงไพรดำ ชายชราจดจำได้เป็นอย่างดีถึงลักษณะท่วงท่าการเดินของคมการแบกปืนลูกซองยาวพาดบ่าในลักษณะนี้ต้องเป็นคมอย่างแน่นอน การแบกปืนยาวพาดบ่าใช่ว่าจะมีแต่คมเพียงคนเดียวชายชราเคยพบผ่านมาจนกลาดเกลื่อนแต่ทว่าไม่มีใครที่มีท่วงท่าการแบกปืนที่สง่างามกลมกลืนเช่นคมมาก่อนเพราะฉะนั้นคนคนนี้ต้องเป็นคมอย่างแน่นอน การที่คมแบกปืนพาดบ่านั้นเป็นเพราะว่าเขาดูแลรักษามือและแขนทั้งสองข้างเป็นอย่างดีเขามีความเห็นว่ามือที่มั่นคงและมีพลังเท่านั้นจึงจะสังหารเป้าหมายได้อย่างแม่นยำทุกนัด และการรักษาพละกำลังของแขนนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ต้องการให้มือและแขนของเขาสูญเสียพลังมากเกินไปจำเป็นต้องออมพลังเอาไว้ให้มากที่สุดเป็นสิ่งสำคัญ และการแบกปืนพาดบ่าก็เป็นการรักษาพละกำลังของแขนได้เป็นอย่างดีที่สุด และในเวลาเดียวกันหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดหมายขึ้นอย่างกระทันหัน ยังสามารถใช้ปืนได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวอีกด้วย แต่ที่เฒ่าแจ่มตื่นตระหนกนั้นไม่ใช่เพราะพบเห็นร่องรอยของคมแต่เป็นสิ่งที่อยู่ทางด้านหลังของชายหนุ่มต่างหาก ด้านหลังของคมห่างไปประมาณยี่สิบเก้าปรากฏร่างของสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่ติดตามมาโดยที่คมไม่มีเวี่ยแววว่าจะรู้สึกตัวแม้แต่น้อย สัตว์ประหลาดสีดำทะมึนตัวนั้นรูปร่างคล้ายเสือแต่ตัวของมันใหญ่โตจนเกือบเท่าวัวตัวใหญ่ในตากลมโตแดงกล่ำคล้ายสีเลือดรอบๆร่างของมันยังมีหมอกควันเบาบางสีดำคล้ำขุ่นมัวปกคลุมอยู่อีกชั้นหนึ่งมองไปหน้าหวาดหวั่นสยดสยองทั้งหน้าเกรงขามครั่นคร้ามซึ่งกำลังแอบติดตามร่างของคมมาอย่างไม่ลดละและเงียบเชียบ คล้ายเสือร้ายสะกดรอยตามกวางหนุ่มซึ่งเป็นเหยื่ออันโอชะ ร่างของคมเดินหายไปในป่าทึบแล้วเงาดำตัวประหลาดที่ติดตามร่างของคมก็หายไปในป่าทึบเช่นกันไม่นานจากนั้นเฒ่าแจ่มจึงได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนดังเล็ดลอดออกมาจากป่าทึบตรงทิศทางที่คมและสัตว์ประหลาดตัวนั้นเดินหายเข้าไป เนิ่นนานหลังจากนั้นเมื่อเฒ่าแจ่มตั้งสติได้จึงกระโดดออกมาจากพงหญ้าวิ่งตรงเข้าไปในหมู่บ้านอย่างไม่คิดชีวิต พิษจากเหล้าที่ค้างอยู่เมื่อครู่พลันหายไปโดยสิ้นเชิง ในป่าทึบที่มืดครึ้มเงาดำของสัตว์ประหลาดในตาแดงกล่ำยืนคร่อมซากศพของชายฉกรรจ์ที่ถูกมันทำร้ายเมื่อครู่มันแหงนคอสูงพร้อมคำรนคำรามออกมาสุดเสียงจากนั้นจึงลงมือจัดการกับเหยื่อที่มันยืนคร่อมอยู่ในทันทีฟันแหลมคมของมันเริ่มกัดแทะซากศพกรงเล็บที่แหลมคมของมันคุ้ยเขี่ยจนเลือดเนื้อของชายเคราะห์ร้ายเวอะหวะปลิวว่อนกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วบริเวณเลือดสีแดงฉานไหลเจิงนองชโลมปืนยาวที่ตกอยู่ข้างกายของชายฉกรรจ์ เมฆดำคล้ำล่องลอยปกคลุมจันทร์เสี้ยวจนอับแสงบดบังแสงนวลจนสิ้นสกาวคล้ายเป็นลางอัปมงคล เมฆดำคล้ำยังบดบังดวงจันทร์เรื่องร้ายยังปกคลุมหมู่บ้านดงไพรดำจนคล้ายมืดครึ้มอึมครึม รุ่งเช้าข่าวการตายของคมพลานหนุ่มมือฉมังแห่งหมู่บ้านดงไพรดำก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วจากปากของเฒ่าแจ่มซึ่งน้อยครั้งที่จะมีคนเห็นแกในสภาพปกติที่ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของพิษเหล้าดีกรีแรง แม้ว่าชายชราจะไม่เมาไม้แต่สีหน้ายังคงแตกตื่นอย่างคนขวัญผวาหวาดระแวงจากเหตุการณ์ที่ประสบมาเมื่อคืนปากยังคงพร่ำพูดเป็นคุ้งเป็นแควในสิ่งที่ตนพบผ่าน แน่นอนว่าเรื่องที่แต่งแต้มสีสันให้เฉิดฉายแพรวพราวพิสดารย่อมต้องมีออกจากปากคนบ้างเป็นธรรมดาเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ฟังและเพิ่มความน่าเชื่อถือในเรื่องราวที่ออกมาจากปากของตน ข้าแอบดูมันอยู่ในพุ่มหญ้าเห็นเหตุการณ์ได้อย่างถนัดชัดตาร่างของสัตว์ประหลาดตัวนั้นใหญ่โตกว่าวัวตัวใหญ่ๆซะอีกเกือบจะเท่าช้างก็ว่าได้ตัวของมันสีดำทะมึนในตาแดงก่ำแถมยังมีเขาเหมือนควายโอ้ยน่ากลัวน่าสยดสยองอะไรจะปานนั้น แจมนั่งอยู่ในร้านค้าภายในหมู่บ้านถูกรุมล้อมด้วยผู้คนมากมายและหลากหลายวัยทั้งชายหญิงซึ่งทุกคนต่างสนใจรับฟังอย่างตั้งอกตั้งใจด้วยความรู้สึกและท่าทีที่แตกต่างกันออกไป เฒ่าแจ่มเมื่อเห็นทุกคนในร้านให้ความสนใจในเรื่องที่ตนเล่าก็กล่าวต่อไปอย่างเต็มอรรถรส ก่อนที่ข้าจะเห็นไอ้สัตว์ตัวนั้นนะสิ่งที่ข้าเห็นเป็นอย่างแรกก็คือร่างของไอ้คม คมไหนวะตาแจมบอกกล่าวให้มันชัดเจนสิวะ ใครคนหนึ่งในกลุ่มผู้ฟังถามออกมาเฒ่าแจ่มจึงแจกแจงอย่างละเอียดเอาจะใครคนไหนซะอีกเล่าก็ไอ้คมที่เป็นพรานป่ามือดีที่สุดในหมู่บ้านของพวกเรายังไงเล่า จบคำของเฒ่าแจ่มหลายคนอุทานออกมาอย่างคาดไม่ถึงแต่ยังมีบางคนถามออกมาอีกเพื่อยืนยันความแน่ใจ พรานคมลูกชายพรานคุ้มนะเหรอเออนั่นละคนนั้นละแกเข้าใจถูกต้องแล้วเฒ่าแจ่มเอออรับจากนั้นจึงกล่าวต่อไปว่าข้าแอบมองอยู่ในพงหญ้าเห็นร่างของพรานคมเดินแบกปืนมาช้าๆเรื่อยๆโดยมีไอสัตว์ประหลาดน่าสยดสยองตัวนั้นสะกดรอยตามมาทางด้านหลังโดยที่พรานคมไม่รู้สึกตัวเลย ชายชราเล่าต่อพลางห่อไหล่ด้วยความหวาดหวั่นพรั่นเพลิงแต่จนแล้วจนรอดด้วยความฉับไวแกยื่นมือปราดออกมาคว้าแก้วเหล้าของคนที่นั่งรวมกลุ่มยกขึ้นกรอกปากจนหมดแก้วและเมื่อแกวางแก้วเปล่าลงตรงหน้าพร้อมรอยยิ้มเจื่อนๆแกจึงบอกเล่าเรื่องต่อไปโดยมีสายตาหลายคู่จับจ้องมองแกด้วยความขุ่นเคืองและขบขันในท่าทีแต่ทุกคนก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันนั่นคือสนใจใคร่รู้ในเรื่องราวที่เฒ่าแจ่มเล่าออกมาทั้งหมด เมื่อร่างของพรานคมและก็สัตว์นรกตัวนั้นเดินผ่านพุ่มหญ้าตรงที่เขาแอบซ่อนอยู่นั่นนะไอสัตว์นรกตัวนั้นมันก็ลงมือจู่โจมทันทีเลยมันพุ่งกระโจนเข้าใส่ร่างของพรานคมทางด้านหลังแต่พรานคมก็ไม่เสียทีที่เป็นพรานมือหนึ่งของหมู่บ้านดงไพรดำเมื่อได้ยินเสียงผิดปกติทางด้านหลังหันกลับไปมองเมื่อเห็นร่างของตัวประหลาดจึงกระโดดหลบไปทางด้านข้างไอสัตว์นรกตัวนั้นพุ่งเฉียดผ่านร่างของพรานคมไปอย่างเฉียดฉิวโอ้ยมันหวาดเสียวจนน่าใจหายใจคว่ำ พูดจบแกก็เหลือบไปมองที่แก้วเหล้าที่ถูกรินเมื่อครู่พลางกลืนน้ำลายลงคอด้วยอาการอยากเหล้าที่ประดังขึ้นมาจนถึงคอหอยแต่ยังเกรงใจต่อสายตาหลายคู่ที่จับจ้องมองร่างของแกเป็นจุดเดียว เฒ่าแจ่มชายชรายิ้มเจื่อนๆแล้วก็เล่าต่อไป เมื่อร่างของสัตว์นรกตัวนั้นพุ่งเฉียดร่างของพรานคมไปด้วยความฉับไวของพรานพรานคมจึงตวัดปืนที่พาดอยู่บนบ่าเล็งไปที่ร่างของมันแต่ยังไม่ทันที่พรานคมจะเหนี่ยวไกไอสัตว์อุบาทตัวนั้นก็กระโจนเข้าใส่พรานคมอีกทีโอ้ยรวดเร็วจริงๆเร็วจนสุดที่พรานคมจะต้านทานได้พรานคมจึงถูกสัตว์นรกตัวนั้นน่ะตะปบจนกระเด็นไปทั้งคนทั้งปืนจากนั้นไอสัตว์ตัวนั้นก็กระโจนเข้าใส่ร่างของพรานคมที่นอนเจ็บปวดอยู่แต่พรานคมก็กลิ้งร่างหลบลอดจากกรงเล็บของมันไปอย่างทันท่วงทีจากนั้นก็ผุดลุกขึ้นวิ่งกระโผลกกระเพลกหายเข้าไปในป่าดำแล้วไอสัตว์นรกนั่นก็กระโจนตามหลังของพรานคมหายลับเข้าไปในป่าดำเหมือนกัน แกห่อไหล่ด้วยความหนาวเหน็บอีกครั้งแล้วจึงเล่าต่อไป จากนั้นไม่นานเขาก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนคล้ายกับเจ็บปวดสุดจะทานทนแว่วออกมาจากป่าดำตรงทิศทางที่พรานคมกับไอสัตว์อุบาทหายเข้าไปแล้วไม่นานเสียงร้องก็ค่อยๆเงียบไปในที่สุดเมื่อข้าได้สติก็เผ่นออกจากพุ่มหญ้าวิ่งกลับมานอนคลุมโปงที่บ้านนอนหนาวหนาวร้อนๆตลอดทั้งคืนนี่แหละ แกถอนหายใจยาวคล้ายกับเศร้าสลดเสียใจพร้อมกล่าวปิดท้ายว่า ไม่ว่าข้าจะไม่เห็นเหตุการณ์ในตอนท้ายแต่ข้าก็แน่ใจได้ว่าพรานคมน่ะต้องเสียทีไอสัตว์นรกตัวนั้นอย่างแน่นอนละ ท่าทางที่คล้ายหนาวเหน็บของเฒ่าแจ่มคล้ายเป็นโรคระบาดผู้คนใกล้เคียงที่รับฟังเหตุการณ์จากปากของเฒ่าแจ่มต่างหนาวหนาวร้อนร้อนไปตามกันเมื่อได้รับฟังเรื่องราวจนจบ หลายคนเหลียวหน้ามองกันเลิ่กลั่กด้วยความรู้สึกที่หลากหลายบ้างเชื่อถือและมีบ้างที่ยังไม่ยินยอมเชื่อริมฝีปากของเฒ่าแจ่มจอมเมาไม้ จากนั้นเป็นเสียงถามไถ่หารือกันดังเซ็งแซ่ สรรพสำเนียงเหล่านั้นพลันเงียบหายเมื่อร่างของผู้ใหญ่แสงเดินเข้ามาภายในร้านด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเมื่อแกเห็นกลุ่มคนจับกลุ่มกันเต็มร้านจึงเกิดความสงสัยอดที่จะถามออกมาไม่ได้ เกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะ ชาวบ้านที่ได้รับฟังเรื่องราวจากปากของเฒ่าแจ่มเมื่อได้ยินผู้ใหญ่แสงถามก็ช่วยกันบอกเล่าเรื่องราวที่ถ่ายทอดออกมาจากปากของชายชราโดยไม่มีการละเลยในจุดเล็กจุดน้อย เมื่อผู้ใหญ่แสงรับฟังเรื่องราวจนจบใบหน้าที่เคร่งเครียดก็ยิ่งเคร่งขรึมยิ่งกว่าเดิมจ้องมองหน้าของเฒ่าแจ่มสายตากร้าวถามออกมาเสียงเครียดอย่างคาดคั้นตาแจ่มที่แกเล่ามาทั้งหมดเป็นความจริงเหรอ เฒ่าแจ่มมีสีหน้ากระอักกระอ่วนแต่แล้วก็พยักหน้ารับจริงๆจากผู้ใหญ่แสง ผู้ใหญ่แสงนิ่งอึ้งไปชั่วครู่จากนั้นก็ออกคำสั่งเสียงกร้าวใครก็ได้ไปดูพลานคมที่บ้านทีว่าอยู่หรือเปล่าถ้าอยู่ก็เรียกให้มาหาข้าด่วน สิ้นเสียงของผู้ใหญ่แสงเด็กหนุ่มสองคนก็วิ่งออกจากร้านไปอย่างรวดเร็วตามคำสั่งของผู้ใหญ่แสง เฒ่าแจ่มมองตามร่างของเด็กหนุ่มทั้งสองด้วยแววตาที่หวาดหวั่นพลางกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็น ผู้ใหญ่แสงจ้องเขม็งมองหน้าเฒ่าแจ่มพลางเค้นเสียงออกมาว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าที่แกพูดเมื่อครู่น่ะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก